วาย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 
รู้จัก I am Survivor ไหม
ไม่รู้จักครับ
พวกคุณอยากโดนฉันแกล้งขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้ตึงว่ะ
ทำไม
ตึงว่ะโอ้โห
ไลน์นี้มันห้าวอะ
แบบ โอ้โห
ไลน์นี้ก็ห้าวเกิน
ขี้โกงเกิน
โอ้ห้าวเกิน
โอ้โห
ห้าวเกิ
เท่าเกินเท่าเกิน
ห้าวมาก
อย่างน้อยกูก็ไม่ตายอะมาดิ
แต่คนเยอะมากเลยนะวันเนี้ย
ห้าวมากอะวันเนี้ย
แล้วนี่10 คน
โคตรห้าว
โอ้มีเด็กคนมีอาวุธทั้งนั้นเลยโอ้ อยู่ใกล้ใครไม่ได้เลย
มีแต่พวกไว้ใจไม่ได้ I have to do เฮ้ย เฮ้ยทำอะไรน่ะ ที่มาของคำว่าตายโหงมันคืออย่างนี้สินะ ที่มาของคำว่า
ถึงก็เอากันเลยเหรอวะ
คนร้ายก็คือคุณชิออนนั่นเอง
มาถึง
อ๋อยัง
ถึงก็ตายโหง
กระด้านเหรอ
แต่ว่าเราเพิ่งแบบผ่านจีออนไปแป๊บเดียวเองนะ แล้วแบบ
อันนี้เขาเรียกตายโหงว่าที่แบบว่าตายไม่รู้ตัวเนี่ย
คุณที่บอกว่าไม่ใช่นะไม่ใช่ผมอะไรอย่างเงี้ย
คือตอนนี้ที่ผมพูดได้มีคุณกู๊ดเดย์ครับ เพราะว่าน่าจะยังฆ่าใครไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่าอยู่ด้วยกันสองคน
คนมีอาวุธ
ผมมาอยู่กับคามีครับ อยู่สองคนเลยกำลังเบียวเป็นตำรวจหน้าที่อยู่
คุณคามิบอกว่าอยู่กับคุณกายครับ
โอเคอยู่คุณเกย์นะครับ
กายครับกายครับ
ทำไมคุณต้อง
แล้วคือ คุณ
เดี๋ยว
โคอยู่กับ
เขา
ชีออน
เดี๋ยว
หรอ
ทำไมเชอริงกับกูมารอันนั้นกันคือเขาคิ้วกันเองป่ะ ด้วยความ
ถ้างั้น
แค้นอะไร
ถ้าไม่อยู่ก็มีแค่คุณดาโกกับคุณไอสองคน
ใช่
แต่ว่าก็มีเป็นเปอร์เซ็นต์ที่คุณกุมารกับคุณเชอร์ซัดกันเอง
ใช่ ผมว่าเขาซัดกันเองว่ะ
แต่ก็
เขาแค้นต่อกันอะ
มีอีกอย่างหนึ่งคือ นกกระทุง ผมยังคิดว่ายังมีนกกระทุงอยู่
อ่ะโอเค
น่าเกลียดอ่ะ
แต่ว่าที่เจอคือมันเป็นศพไงคือที่เจอคือมันยังเป็นมันเป็นศพแบบตัวเป็นๆเพราะฉะนั้นคนที่ฆ่าอาจจะเป็นคุณโคก็ได้
กู
อาจจะ
เดี๋ยวใจเย็นนะ
อาจจะเป็นคุณก็ได้ครับ คุณชัด
เอ้ยผมอยู่คุณกูดีผมจะไปฆ่าเขาได้ยังไง
กูอยากเล่นต่อ
คุณเป็นสองคนไงล่ะ
อ้าว what the fuck bro
เดี๋ยว
เดี๋ยวทำไม
คนละชี้ชาร์จยาก
วายป๋า
ไอ
แล้วทำไมวายมี
ไอ้ละ
ไม่น่าไปแฮมแฮมเขาเยอะเลย คุณเชออยู่ไหนอะ
อยู่นี่
ไหนอยู่ไหน
ตรงนี้คือที่ไหนอะ
ตรงนี้คือที่นี่
ตรงนี้คือที่ไหน
เรามารวมตัวกันที่แลบลับไหมคุณเชอ
คือตรงไหน
ตรงกลางแผนที่น่ะ ไหนไหนคุณเชออยู่ไหน
อยู่กับป้า
เฮ้ยเฮ้ยเป็น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่กับป้าเหรอ แสดงว่าทางที่ผ่านไปเมื่อกี้
ว่าแล้วแม่งเอ้ยไอ้ฟ้าเป็น
แล้วเมื่อกี้กุมารตายโหงอ่ะ กุมารแบบเข้าท้องกุดาโกะไปประมาณแบบ1 วินาทีแล้วก็เกิดการ report กันขึ้น
ว่าแล้วโอ้โหพลาดเลยลุงนี้น่าจะ
จะบอก
เพราะว่าไอ้หมอนี่มันมีพิรุษตอนเมื่อกี้นี้มีพิรุษจัดเลยตอนคุย
คุณเชอว่าไงนะเมื่อกี้
คือคุณฟ้าบอกว่าเป็นไง คือเกิดมาก็เจอคุณฟ้าเลยเว้ยแล้วคุณฟ้าบอกว่า
นะคุณกุดดีคือนักสืบผมตายคุณหูผมตายเลยคุณหูผมตายเลย
เอ้ยอย่ามาแย่งคู่ผม
เป็นไงหนุกไหมอย่า
เฮ้ยผมอยู่กับเขาตอนเกมแล้วตายได้
เอา
เออเจอศพอยู่ที่โรงเรียนนะคะตรงแถวที่มันมีล็อกเกอร์อะค่ะ
เราไม่เหลือคนดีอยู่เลย
ใกล้เหมือนใกล้ทางออกตรงสวนสาธารณะ
เมื่อกี้ผมเดินตามไอซังไปอะ
อะไรนะคะ
ผมเดินตามไอซังไปอะแต่ว่าก็ไม่มีใครเดินสวนมาหรืออะไรนะ
ป้าเอ้ยไป
ว่าแต่คุณส้มกับคุณน้ำเงินเข้มไปอยู่ไหนมา ผมอยู่ข้างบนตึกโรงเรียนอ๋อโอเค บนตึกโรงเรียนคือตรงที่มันมีเครื่องปั่นไฟใช่ไหมเราคุณส้มตอบอยู่
กอมพิมพ์อยู่
อยู่สถานีในอำเภอ
สถานีในอำเภอ ยากว่ะ ตึงแล้วเนี่ย
คือผมเจอศพอยู่เจอศพสีเหลืองอยู่ตรงแถวล็อกเกอร์เลยอะผมเพิ่งเคยเล่นเกม อ๋อ
ผมเคยเล่น
โอ้ยมุกเพิ่งเคยเล่น
ผมก็เพิ่งเคยเล่นแบบนี้เหมือนกัน
ลั่นกุมารตายท้องกลม โลกนี้มันเลว
อืม
คุณฟ้าคุณเชิญหนุกไหมอย่าลืมทำ quest นะ นั่งอยู่ในห้องฆาตกรฟ้าร้าย โดนอีส
เฮ้ย ใคร คุณเลมี่ทำหรือเปล่า
ไม่
สงสัยกันเอง แล้วอะไรคือคุณเชอกับเจเน่ตายเท่ากับว่ามันต่อยกันเองตายแล้วทุกอย่างก็จบอะ
แล้ว
ทุกคนรักเรา
ไม่คือไม่คือผมอะกำลังคิดว่าสองคนต่อยกันแต่ว่าแต่ที่เจอมันเป็นศพไงเพราะฉะนั้นมันต้องมีคนฆ่า
ใช่ ใช่
คุณเชอคุณเชอดูดิเราต่อยกันจนกลายเป็นคอนเทนต์ได้ก็พูดถึงแล้วเนี่ย
ฟัก
เราต่อยกันจะเป็นภาพจำแล้วอะ
ก็ ทำไมเราตายคู่
มันมีความเป็นไปได้50-50ไง
ความเป็นไปได้
เรียบร้อย
คุณ
90
โดนอีท
ไม่นะเซเลบตายก็เหลือแต่นก
ฟ้าทำ
เสร็จแล้วตายโน
กระทุงนก กระทุงสู้ๆนกกระทุงสู้ๆเอาให้หมดนกกระทุงนกกระทุงเชียร์นกกระทุงสุดใจอะ
เออนกกระทุงชนะไปเลย
เสียถูกใจอ่ะเอาเรื่องว่ะ จริงจริงจริง
แล้วเราไม่ทำ quest กันหรอก
เอ้ยไม่เชียร์นกกระทุงเพราะว่าเมื่อกี้โดนนกกระทุงกิน
ทำไม่ได้แล้ว
เออ ชนะแน่นกกระทุงนั่นไง
นั่น
เชนต้องทุ่มสุดใจครับ
วู้
อะไรไม่รู้อะได้ความแค้นเพิ่มอีก
กดไม่ทันคุณฟ้าใจร้
เขาเนียนมากเขาบอก
หนึ่งแล้ว
าย
เขาไม่เคยเล่นเขาเนียนมากเขาเนียนมาก
ไม่คือในเราเนี้ยคือผมรู้ว่าฟ้าเป็นเว้ยเพราะว่าฟ้ามันไม่มีที่พูบเลย
อะไร
แต่ทีเนี้ยผม
ฟ้าเป็นเหรอ
มันชั่งใจอยู่ใช่ฟ้ามันเป็นฆาตกร
ฟ้าเป็น
ฟ้าเป็นนี่
ไม่เมื่อกี้ตอนผม
ไอวิสลี่
เออนั่นแหละแล้วแม่งมันใส่มาใส่ร้ายผม
ฮัลโหล
เอาผมบอกว่าอาจจะไง
ใช่ใช่ไม่
ไอวิสลี่
ไม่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 ผมก็เป็นเมื่อกี้ผมก็เป็น
ไม่แล้วคือคุณฟ้าถามผมซ้ำเสียง
เพราะว่า
แต่เนี่ย
หลักฐานมันค่อนข้างน้อยหลักฐานมันน้อยเข้าใจไหมเพราะว่าตายแค่สอง
ฟ้า
ฮันแน่
คนแล้วทีเนี้ยมันอยู่ห่างกันแล้วมีผมกับกูดเดย์อยู่แค่สองคนไง
ฮันแน่คุณชีออน ฮันแน่ฮันแน่
คือผม ไม่ได้ฆ่าไอตอนแรกกับผมไม่ได้ฆ่าผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ฮันแน่คุณชีออน
คือถ้าผมยังไม่ตายอ่ะผมก็สามารถหาคนร้ายได้แน่นอนอยู่แล้วคนหนึ่ง
ฮันแน่คุณซามิ ต่อยเหรอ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 
เขาต่อยข้างล่าง
ห้าวเหรอห้าวเหรอต่อยเหรอต่อยต่อยเหรอต่อยเหรอ
พอดีเป็น นายอำเภอ บริการซีเล็บอยู่ครับ
ใครต่อยกันดูหน่อย
ต่อยเหรอ ต่อยเหรอต่อยเหรอต่อยเหรอ
ต่อยข้างล่างอ่ะทุก
มันนัวอะไรกันตรง
แล้วมาต่อย
คน
นี้เนี่ย
กันเหรอต่อยกันเอาปะล่ะต้องสักหมัดปะล่ะก็มาก็มา
อยากหาห้องเกมนี้
ก็ไม่ได้กลัวก็
อันนี้ผมให้สำหรับแฟนคลับผม
มา ต่อย
ไม่ดี
ก็มาก็มา
แล้วเขาคุณตองอยากเล่นก็ต้องแบบมาหาผมในไลฟ์บ่อยๆอ่ะ
เจอกูฟาส
ใครห้าม
ติก็มาดิก็มาดิอะไรอะอะไรล่ะอะไรล่ะก็มา
เจอกูฟาส สู้ปันคนเหนียว
ก็มาดิ
อยากเล่นไหมล่ะ
ปักข้ามมะม่วง
เคยกลัวที่ไหนอะ
แต่แบบว่าต้องซับใครช่องผมแล้วก็มาหาช่องผมบ่อยๆด้วยนะ
มันนี่ มันนี่มันนี่เคยกลัวที่ไหนอะก็มาดิมาดิได้เสมออะ
แอม
ห้าวเหรอคุณเชอตาเมื่อกี้ห้าวเหรอ
เอาไปเล่นบ้านไหม
ไม่ได้มี
ห้าวกันห้าวเหรอห้าวเหรอ
ปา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 
ผมจะบอกว่าผมแค่หยอกเล่นเมื่อกี้ แต่ว่าเอา
มา
ลอ
จริงเลยว่า
คุณฟ้าใจร้าย
งกดสินะครับ
คุณเชอมานี่ต่อย อุ้ย
เดี๋ยวนะ
แต่ที่มี cooldown
เดี๋ยวไปต่อยกันต่อใน
ตัดฉาก
ตอนจาก
เกม
ไปที่
ป่านี่ก็ทำไม่ได้เลย
คือคุณตองเขาอยู่ในดิสผมเหรอหรือยังไง
หวยที่ออกก็คือ เลข 61นะครับ
เกมกากเกมกาก
เฮ้ยละครใบเลย
เอ๊ะ เขาคือคนในดิสเหรอ
โอ้กันนั้นชื่อ ใครอะ
เดี๋ยวเราผม